เอ้ยกอไก่
นี่
อ่ะตัวถัดไปอ่านว่าอะไร ตัวถัดไปอ่านว่าอะไรคะ ตัวเนี้ย
ขอไข่
ตัวนี้
ขอขวด
ตัวนี้
ขอควาย
ตัวนี้
ตัวคน
ตัวนี้
ขอหัง
ตัวนี้
งองู
ตัวนี้
อจาน
ตัวนี้
ชอสิง
ชอชิง ชอชอ่ะตัวถัดไป
ว้ายา
ชอช้างอ่ะตัวนี้อ่ะ
สู้สู้
ตัวนี้
ทอกระชี
ตัวนี้
ทอผู้หญิง
อันนี้
ใช้ตาสัวกันหาไปตักคุมขังหาหาข้าวยมเอาทอข้าขาวเอาหาวแดงยงนอนเนไม่นองนอติดต้นนิมนต์ตัวเต่ายาตุ้งเอาหงงาดูหาอาหารโหดตนเอาหงหอยยง หนูกากไข่หาไปไม้ข้าวหยมปอปอปลาหาหิ้งตายจอ
อันนี้อะไรนะ
หอหิ้ง
อันเนี้ย
หอฝาหอหานหอฟันหอสะเพาดอม้าดอยักษ์
อืม
ชอยะดอยิง
อืม
ดอแหวน
อืม
หอสยาหอสีหอหอเสียหอหอนี้หอหิน
หอหีบ
หอหีบหอนอหอยหุยาออ่างอนฮู
เก่งมากปรบมือค่ะมาค่ะมาชูสองนิ้วให้คุณแม่ดูหน่อย เอ๊ะเก่งมากมากๆเลย